สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Guardian of the Galaxy สอง กันดีกว่าครับ โดยในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวน่าสนใจเกร็ดความรู้ต่างๆ Easter egg จุดลับจุดประเด็นต่างๆในหนังนะครับผมซึ่งเราจะนำเรื่องนี้นะครับไปเชื่อมโยงกับ comic นั่นเอง โดยก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกันนะครับ เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อน หากท่านผู้ชมนั้นยังไม่ได้ดูหนังมานะครับผมเราอยากให้ท่านผู้ชมนั้นไปดูหนังมาก่อนแล้วค่อยดูคลิปนี้นะครับเพราะคลิปนี้นะจะเป็นการ spoil แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หากยังไม่ได้ดูหนังเนี่ยปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมไปดูหนังก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันนะครับ เราจะขอโปรโมทรายการใหม่ของเราก่อน ซึ่งรายการใหม่ของเราเนี่ยครับเป็นรายการรีวิวรถนั่นเองครับ โดยมีชื่อว่ารายการรีวิวนั่นเองครับผมอยู่ในช่องที่ชื่อว่าคาโรแมทนะครับ ไปกดรับดูรับชมกันได้ครับผม และในตอนนี้ก็คงสมควรแก่เวลาแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นไม่ติดขัดอะไรหรือว่าดูหนังมาแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะไปรับชมกันเลยว่า Guardian of the Galaxy นั้นมันมี Easter egg อะไรกันบ้าง เรื่องแรกเลยนะครับผมเรื่องแรกนั้นคงหนีไม่พ้นเรื่องพ่อที่แท้จริงของปีเตอร์ควิลนั่นเอง โดยในหนังนะครับผมเขาบอกว่าพ่อของปีเตอร์เนี่ยก็คืออีโก้หรือว่าดวงดาวที่มีชีวิตนั่นเอง ซึ่งในหนังนะครับผมเขาบอกว่าอีโก้เนี่ยเป็นเหมือนเทพอวกาศนั่นเองครับเป็น Celestial แบบเวอร์ชันเล็กที่สุดนั่นเองครับผมแต่ถ้าว่าใน comic นะครับอีโก้นั้นเป็นแค่ดาวธรรมดาเนี่ยครับผมเป็นดาวมีชีวิต ซึ่งเป็นดาวที่แบบว่าไม่ชอบสุงสิงกับใครด้วยครับ ชอบอยู่คนเดียวไปแบบอยู่ห่างไกลในอวกาศครับผม แล้วก็พ่อที่แท้จริงของปีเตอร์ใน comic เนี่ยครับมันคนละเรื่องกับไอ้ดาวอีโก้นี้เลย พ่อที่แท้จริงของเขาก็คือเจสันแห่งสปาร์แทกจักรพรรดิแห่งอาณาจักรสปาทรอยนั่นเองครับผม ซึ่งเมื่อมีพ่อเป็นกษัตริย์นะครับผมลูกก็ต้องเป็นเจ้าชายใช่ไหมครับ แน่นอนครับผมใน comic เนี่ยปีเตอร์นั้นมีศักดิ์เป็นเจ้าชายของอาณาจักรสปาทรอยเลยครับผม แล้วจุดตัดกันระหว่าง comic กับหนังนะครับผมก็คือเจสันเนี่ยมาที่โลกเพราะว่ายานตกเกิดอุบัติเหตุยานตกนะครับผมก็เลยได้เจอกับแม่ของปีเตอร์ แต่ทว่าในเวลาต่อมาเนี่ยอาณาจักรของเขาเกิดสงครามนะครับเจสันเลยต้องกลับไป แต่ทว่าทางฝั่งของอีโก้นี่เองอีโก้นั้นเดินทางไปทั่วจักรวาลนะครับเพื่อปลูกสร้างทายาททั่วจักรวาลเลย เพื่อตามหาคนที่มียีนเหมือนเขานั่นเองก็นำมาช่วยกันสร้างจักรวาลที่เป็นดาวของเขาทุกดาวนะครับผมโดยจุดประสงค์นั้นต่างกันนะครับแต่เราก็จะขอบอกไว้ว่าเจสันเนี่ยก็ไม่ใช่คนดีนะครับผมเจสันนั้นก็เป็นคนเลวเหมือนกันนั่นเอง เรื่องต่อมานะครับผมเรื่องของทีม Guardian Original นั่นเองครับโดยใน comic เนี่ยทีมของปีเตอร์ควิลนั้นไม่ใช่ Guardian ทีมแรกนะครับผมแต่ Guardian of the Galaxy ทีมแรกเนี่ยเป็นทีมของยองดูนั่นเองครับโดยเราก็จะได้เห็นทีมนี้ในหนังโผล่มาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมซึ่งนั่นก็คือเพื่อนเก่าของยองดูนั่นเอง โดยในตอนจบเนี่ยเขาก็ได้มารวมกับทีมใหม่เหมือนกันนะครับผมในตอนนี้นะครับเราคงได้รู้ไปแล้วว่าทีมในหนังเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เราลองมาดูภาพทีมใน comic ดีกว่าครับว่ามันจะเหมือนในหนังขนาดไหน ซึ่งตัวละครเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมมีสตาร์ฮอคมีคูก้า มีตัวเหมือนเหมือนกันหมดเลย ซึ่งหน้าตานั้นก็อาจจะไม่เหมือนเดิมมากนะครับผม ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและความเท่ของหนังนะครับ ซึ่งถ้าเอาหน้าตาแบบเมื่อก่อนเนี่ยยองดูนี่หน้าตาขี้เละขี้เหร่มาก อาวุธก็ใช้เป็นธนูนะครับ แต่ในหนังก็ปรับมาใช้เป็นลูกศรก็เท่ขึ้นเยอะเลย คือในหนังมันก็ปรับให้ทุกอย่างดูเท่ขึ้นนั่นแหละครับผม แล้วก็มีหลายคนสงสัยนะครับว่าไอ้คูก้าเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นเหมือนงูนะครับ ที่ในตอนจบเนี่ยมันทำท่าเหมือนใช้เวทมนต์เหมือนด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเกี่ยวข้องกันนะครับผมใน comic นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคูก้านะครับผมเป็นลูกศิษย์ของด็อกเตอร์สเตรนจ์นั่นเอง แต่ถ้าว่าผมคาดการณ์เอาเองนะ ในหนังน่าจะเป็นลูกศิษย์ของหนึ่งใน Sorcerer Supreme น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่าไทม์ไลน์มันไม่ตรงกันครับด็อกเตอร์สเตรนจ์นั้นไม่สามารถไปเป็นอาจารย์ของไอ้งูนี่ได้แน่นอนครับผม ไอ้งูนี้ในหนังเนี่ยเกิดมาก่อนมาด็อกเตอร์สเตรนจ์นานมากครับ มันก็เลยทำให้ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยหนังก็สามารถเก็บตกสิ่งต่างๆได้ดีนะครับผม สามารถชดเชยต่างๆได้ หาข้อสรุปหาข้อเหตุผลมาชดเชยกันได้ครับ เรื่องต่อมานะครับผมก็คือการปรากฏตัวของ Watcher นั่นเอง ซึ่ง Watcher นั้นก็โผล่มาแบบเป็นกลุ่มเลยครับผมนั่งฟังสแตนลีโมอยู่ นั่นแหละครับผมคือหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่เป็นแบบจุดเล็กๆแต่สำคัญนะครับ โดย Watcher นะครับผมมีความหมายว่าเขาเป็นคนเฝ้ามองเหตุการณ์นะครับ โดย Watcher นั้นจะเฝ้ามองเหตุการณ์ต่างๆของจักรวาล โดยเฉพาะเหตุการณ์สำคัญสำคัญนี่อาจจะเป็นการบอกเป็นนัยของ Marvel ก็ได้นะครับผมว่าในหนังเรื่องต่อๆไปเนี่ยเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นใน Infinity War นั้นจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่ต้องจดจำไปตลอดกาลของจักรวาลหนัง Marvel เลยก็ว่าได้ และนี่ก็คืออาจจะเป็นนัยหนึ่งของการปรากฏตัวของ Watcher ในการปรากฏตัวใน Guardian สอง นะครับ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับผมก็จะไปร่วมสู้ใน Infinity War ด้วยแน่นอน อาทิก็เช่น Mantis อย่างเงี้ยครับผม เธอจะมีบทใน Infinity War แน่นอนครับผมมีการ confirm มาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือตัวละครที่กำลังจะเกิดใหม่นั่นเองครับที่มันมาในตอนจบ End Credit เนี่ยครับผมนั่นก็คืออาดัมหรือว่าอดัมวอร์ล็อกนั่นเองครับซึ่งเราก็มั่นใจได้อย่างแบบเอาตีนเป็นประกันเลยครับว่าอดัมเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในอีเวนต์ Infinity War นะครับผมแต่ถ้าว่าเขาจะกลายเป็นคนดีได้ยังไงการเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงคงต้องรอจักรวาลมาเวลหนังเขาเผยออกมาเองนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าชาว comic นั้นก็ไม่สามารถเดาหนังกันได้แล้วครับผมหนังนั้นได้แตกตัวออกไปแบบว่าแทบจะเดากันไม่ได้เลยทีเดียวและเราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับโดยเรื่องสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่แปลกอะไรมากแต่มันเป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับผมว่าทำไมกรูทนั้นถึงยังเป็นเด็กอยู่ในภาคสองในตอนแรกเนี่ยทางทีมสร้างหนังนะครับจะทำกรูทให้กลับมามีขนาดเท่าเดิมครับแต่ด้วยกระแสโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ยคนชอบเบบี้กรูทกันมากครับผมสุดท้ายแล้วนี้เองเขาก็ต้านกระแสกันไม่ไหว ก็เลยต้องสร้างกรูทนั้นให้เป็นเด็กเหมือนเดิมครับ ซึ่งจากหนังที่เราเห็นเนี่ยในตอนจบนะครับผมกรูทนั้นเริ่มโตขึ้นมาแล้ว และจากการคาดการณ์เนี่ยครับผมในหนัง Infinity War นะครับกรูทนั้นจะกลับมามีขนาดเท่าเดิมเพื่อเตรียมพร้อมกับการต่อสู้นั่นเองครับผมเพราะดูจากตอนจบเนี่ยกรูทนั้นก็กลายเป็นวัยรุ่นแล้วเหมือนว่าโตขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นกรูทเวอร์ชันวัยรุ่นกำลังเป็นแบบกำลังโตอะอะไรแบบนี้ประมาณนั้นครับผมและนี่นะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ หากขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยด้วย ถ้าท่านผู้ชมมีจุดไหนจะมาบอกอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตได้ทุกจุดหรอก และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดู Comic World นะครับ บ๊ายบาย